โตตามเมกะเทรนด์หุ้น ESG กรณีศึกษาหุ้น GPSC IVL CRC SCGP และ HMPRO ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการลงทุนหุ้น ESG เนี่ยที่ผ่านมาได้รับการสนใจเป็นอย่างมากนะฮะเพราะว่า ESG เนี่ยถือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้มากกว่าค่าเฉลี่ยอันเนี้ยเขาวัดกันแล้วนะครับจากสถิติที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเล่ากรณีศึกษาให้ฟังว่าหุ้นไทยของเราเองเนี่ยก็มีหุ้นที่กำลังทำ ESG กันอย่างเข้มข้นอยู่เหมือนกัน หุ้นไทยหลาย ๆ ตัวที่ทำ ESG เนี่ยเขาก็ใช้ ESG เนี่ยเป็นกลยุทธ์การเติบโตของตัวเขาเองด้วยนะครับไม่ใช่แค่ว่าดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยแต่ว่าสามารถที่จะเป็นหุ้นที่สามารถเติบโตได้ทำผลตอบแทนที่ดีให้กับนักลงทุนได้ด้วยครับ การลงทุน ESG นะครับมันย่อมาจาก E environmental สิ่งแวดล้อมนะครับ S social สังคมนะครับ G governance ธรรมาภิบาลนะครับการลงทุน ESG เนี่ยเขาจะพิจารณาเป็น factor นะครับก็คือ factor 3ข้อที่ผมบอกไปแหละว่าในบริษัทนั้นๆเนี่ยเขามีการทำการที่ดีไหม การทำการที่ตรงไหมกับวัตถุประสงค์ของ environmental social แล้วก็ governance นะครับ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าบริษัทที่เป็นรถไฟฟ้าหลาย ๆ บริษัทพอเข้ามาในเมืองไทยปุ๊บเขาก็ได้สิทธิพิเศษจากรัฐบาล ในการช่วยลดภาษีนำเข้ามั่ง ในการช่วยลดราคาสินค้าบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้บริษัทเหล่านั้นเนี่ยได้ประโยชน์จากการที่เป็นบริษัทที่ทำกิจกรรมเกี่ยวข้องกับ ESG ครับ ก็ในบริษัทไทยเนี่ยนะครับก็จะมีหลาย ๆ บริษัทเลยที่ทำ ESG กันอย่างเข้มข้นเช่นกันนะครับ อย่าง GPSC เองเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าหุ้นตัวนี้มันเป็นหุ้นพลังงานนะครับ ผมต้องบอกว่าเขาเป็นหุ้นพลังงานสะอาด ตัวสัดส่วนรายได้ของเขาเนี่ยเป็นพลังงานสะอาดเนี่ยถึงประมาณสัก 35%เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยถ้าประเทศไทยมีนโยบายที่จะผลักดันตัวพลังงานสะอาด หรือว่าพลังงานทดแทนขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสสูงที่ GPSC เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปลงทุนเป็นโรงงานไฟฟ้าพลังงานทดแทนได้ แล้วผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยโรงงานไฟฟ้าพลังงานทดแทนเนี่ยอาจจะมีการลงทุนที่สูงนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะมีการเข้ามาช่วยเหลือของรัฐบาลในรูปแบบของ adder หรือว่า Feed in Tariff ซึ่งทำให้บริษัทได้ค่าไฟที่สูงกว่าบริษัทที่ไม่ได้ทำพลังงานทดแทนนั่นเองครับการที่ได้ค่าไฟสูงขึ้นก็ทำให้บริษัทมีกำไรสูงขึ้นมีรายได้สูงขึ้น ซึ่งก็เป็นผลตามมา อันนี้เป็นข้อดีแบบที่1นะครับสำหรับ หุ้นที่ทำเกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทน หุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำเกี่ยวข้องกับ ESG เช่นกันก็คือ IVL นะครับเราอาจจะเคยได้ยินกันมาว่า IVL เนี่ยเป็นบริษัทผลิตเกี่ยวกับพลาสติก หรือว่าการผลิตเม็ดพลาสติกจะเป็นส่วนใหญ่นะครับทำให้เราคิดว่าเอ๊ะ IVL มันน่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ ESG หรือเปล่านะแต่ผมชวนมองนะครับก็คือ IVL เนี่ยมันมีอีกมุมหนึ่งนะครับเพราะว่าเม็ดพลาสติกเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถเอามารีไซเคิลได้หลายรอบมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยทำให้ IVL เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ ESG ไปโดยปริยายจากการทำรีไซเคิลที่เข้มข้นของเขานั่นเองครับประโยชน์ที่ IVL เนี่ยได้จากการทำรีไซเคิลได้จากการทำ ESG ตัวนี้นะครับมันทำให้เวลาเขาต้องการที่จะลงทุนในโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆใช่ไหมเขาก็มีการไปกู้หนี้ยืมสินจากธนาคารจากหน่วยงานต่างๆนะครับ ข่าวที่ผ่านมาในช่วงประมาณสักปีที่แล้วนะครับผมจำได้ว่า IVL เนี่ยมีการได้เงินกู้แบบพิเศษครับที่เขาเรียกว่า Green Bond เงินกู้ Green Bond เนี่ยเป็นเงินกู้ที่เรียกได้ว่ามีต้นทุนต่ำมากๆนะครับ Green Bond ที่ IVL ได้มาเนี่ยมันมีระยะเวลาอยู่ที่ 5 ปีนะครับเขาจ่ายดอกเบี้ยแค่ 2.48% เท่านั้นเองนะครับถ้าเปรียบเทียบกับอัตราดอกเบี้ยปกติในประเทศไทยเนี่ยบริษัทอาจจะต้องจ่ายสูงถึง 4% 5% หรือ 6% นะครับมันอยู่เรนจ์มันอยู่ประมาณนี้นะครับแต่พอเขาทำกิจการที่เกี่ยวข้องกับ ESG ปุ๊บเนี่ยมันเลยเป็นความสำคัญในการที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยดีขึ้นหน่วยงานต่างๆในต่างประเทศเนี่ยก็พร้อมที่จะให้เงินกู้ตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะสะท้อนมาถึงผู้ถือหุ้นว่าในเมื่อคุณจ่ายอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงคุณก็สามารถจะลงทุนโปรเจกต์ได้ผลตอบแทนที่เร็วขึ้นสูงขึ้นและสุดท้ายเนี่ยมันก็จะทำให้กำไรของเราเนี่ยดีขึ้นนั่นเองครับถัดมานะครับ CRC Central Retail Corporation นะครับก็มีการกำลังพัฒนาธุรกิจเข้าสู่การทำ Sustainable Sourcing นะฮะก็คือการเลือกสินค้าจากแหล่งที่ใช้วัสดุธรรมชาติหรือวัสดุที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมครับจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจค้าปลีกเนี่ยมีบทบาทใน ESG มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าธุรกิจค้าปลีกเนี่ยเขามีการหาสินค้าจากแหล่งที่ใช้วัสดุแหล่งที่เป็นธรรมชาติหรือไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ในระยะยาวเนี่ยทุกๆคนที่ต้องการจะมาขายในห้างเซ็นทรัลก็ต้องไปหาวัสดุที่เป็นธรรมชาติหรือว่าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะสามารถเข้ามาขายในห้างเซ็นทรัลได้นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่จะทำให้สังคมเราเนี่ยดีขึ้นในระยะยาวนะครับถัดมาคือบริษัท SCGP นะครับบริษัทนี้เนี่ยกำลังมุ่งเน้นทำ Circular Economy นะครับหรือว่าสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนให้แพคเกจจิ้งของบริษัทเนี่ยสามารถนำมาใช้งานได้หลายครั้งหรือว่าสามารถเอามาใช้งานให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อเพิ่ม value ให้กับสินค้าของบริษัททำให้สินค้าของบริษัทเนี่ยมีโอกาสที่จะขายได้กำไรแล้วก็มีรายได้เนี่ยสูงกว่าสินค้าแบบปกตินั่นเองครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมต้องบอกว่าไม่ว่าคุณจะส่งออกไปประเทศไหนนะอเมริกายุโรปนะครับเขาจะเริ่มมีนโยบายเขาจะเริ่มมีกฎเกณฑ์มาควบคุมคุณแล้วว่าถ้าคุณใช้แพคเกจจิ้งที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้หรือมาจากวัสดุที่ไม่สามารถที่จะเอามาใช้ใหม่ได้เนี่ยนะครับคุณก็ต้องจ่ายเงินภาษีที่มันแพงขึ้นแต่ถ้าคุณใช้วัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้ใช้วัสดุที่ตรงตามกับ ESG เนี่ยคุณอาจจะโดนภาษีที่ถูกลงหรืออาจจะไม่ต้องจ่ายภาษีเลยในบางครั้งนะครับก็ทำให้แพ็กเกจที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ESG เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีราคาที่สูงและมีคำสั่งซื้อที่มีแนวโน้มที่จะเติบโตในอนาคตได้ครับ ถัดมานะครับ HMPRO เป็นอีกบริษัทหนึ่งเลยนะที่ผมเชื่อว่าถ้าพูดถึง ESG คนจะไม่คิดถึง HMPRO หรอกแต่ในความเป็นจริงนะครับ HMPRO เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่กำลังทำกลยุทธ์ ESG อย่างเข้มข้นมากๆนะครับเขาเน้นนะครับเน้นที่จะซอสเอาสินค้า ที่ประหยัดพลังงานเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ลดก๊าซเรือนกระจกได้มาขายใน HMPRO ลักษณะจะคล้ายๆกับ Central Retail CRC ครับ ก็คือมาจากคนที่เป็นรายใหญ่ในวงการค้าปลีกนะครับก็ลองคิดดูนะครับถ้าเกิด HMPRO เขาเน้นสินค้าที่ประหยัดพลังงานเนี่ย จะมีซัพพลายเออร์ที่ผลิตสินค้าแต่ไม่ประหยัดพลังงานก็จะไม่มีโอกาสมาขายใน HMPRO หรือมีโอกาสที่จะมาขายได้น้อยลงนะครับแบบนี้เองเนี่ยจะทำให้สังคมทำให้ผู้ผลิตสินค้าเนี่ยให้ความสำคัญกับสินค้าที่ประหยัดพลังงานมากขึ้นครับก็นอกจากการเอาสินค้าที่ประหยัดพลังงานมาขายเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ HMPRO เนี่ยก็จะมีการติดโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อใช้พลังงานทดแทนเนี่ยให้ได้ 100% ในปี 2573 เลยทีเดียว พูดง่ายๆก็คือภายในปี 2573 เนี่ย HMPRO จะไม่จ่ายค่าไฟอีกแล้วครับ เพราะว่าเขาจะติดโซลาร์จนเต็มไปหมดจนเขาเนี่ยมีพลังงานไฟฟ้าที่จะสามารถใช้ได้ ในศูนย์การค้าในห้างสรรพสินค้าของเขาเนี่ยอย่างเต็ม 100% ไม่ต้องจ่ายค่าไฟอันนี้ก็คือเป็นนโยบาย ESG นะครับที่ทำให้เราเห็นว่าสามารถที่จะลดต้นทุนได้เขาสามารถที่จะเอาสินค้าที่อยู่ในเทรนด์ได้ประหยัดพลังงานนะใครๆก็อยากจะประหยัดพลังงานนะครับอันนี้มันก็เลยเป็นบทสรุปของหุ้นไทยที่ว่าเวลาเขาดูเวลาเขาทำกลยุทธ์ ESG เนี่ยนะบางทีเรามองเผินๆเนี่ยเราอาจจะไม่รู้สึกว่าเขากำลังทำ ESG อยู่นะครับมันมี activity หลายๆอย่างนะครับที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้ทำกำไรสูงขึ้นได้หรือว่าลดต้นทุนได้ครับผมก็ต้องบอกว่าจะเห็นจริงๆแล้วเนี่ย ESG เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใกล้ตัวแล้วบริษัทต่างๆในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจริงจังกันมากๆนะครับในเชิงตัวเลขณปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่เห็นการเคลื่อนไหวที่มากเท่าไหร่นักนะครับเพราะมันก็ไม่มีคำตอบที่ตรงไปตรงมาว่า ESG เนี่ยเป็นการลงทุนที่ดีหรือไม่นะฮะมันก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายและก็ความชอบการลงทุนของคนแต่ละคนนะครับแต่ผมก็ต้องบอกว่ามันมีสถิติหลายอย่างนะครับที่มีคนก็ทำไว้มีหน่วยงานก็ทำไว้เนี่ยที่สนับสนุนว่าการลงทุนด้วยแนวคิด ESG เนี่ยมันดีสำหรับนักลงทุนเช่นกันครับอย่างแรกนะครับผลการดำเนินงานในระยะยาวครับจากการศึกษาของ MSCI นะครับบริษัทที่ได้รับการจัดอันดับ ESG เนี่ยที่มีความแข็งแกร่งมักจะมีผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีที่ 10.1% นะครับตั้งแต่ปี 2010 ถึง 2020 เทียบกับ 7.5% สำหรับบริษัทที่มีการจัดอันดับ ESG ที่อ่อนแอครับเนี่ยเป็นผลบอกแล้วนะครับว่าถ้าคุณมีสกอร์ ESG ที่แข็งแกร่งนะเราในฐานะนักลงทุนนะมีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นครับ ถัดมานะครับคือเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องความเสี่ยงนะครับการศึกษาโดย Harvard Business School นะครับเขาบอกว่าบริษัทที่มีผลการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมจะมีความผันผวนของราคาหุ้นที่ต่ำกว่า บริษัทธรรมดานะครับแล้วก็จะมีโอกาสน้อยลงที่จะประสบกับเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นเหตุการณ์เชิงลบเช่นการถูกฟ้องร้องการเรียกคืนผลิตภัณฑ์หรือว่าเหตุการณ์ด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นผลที่บอกว่าถ้าคุณซื้อหุ้นที่ไม่ได้มี ESG สูงๆเนี่ยนะคุณอาจจะเจอราคาหุ้นที่มันผันผวนได้นะครับเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแต่ถ้าคุณซื้อหุ้นที่มีคะแนน ESG สูงนอกจากผลตอบแทนจะดีแล้วยังมีความผันผวนที่ต่ำกว่าหุ้นโดยปกติครับในเชิงความต้องการของนักลงทุนนะครับตามรายงานของ Global Sustainable Investment Alliance นะครับเขาบอกว่าสินทรัพย์การลงทุนที่ยั่งยืนทั่วโลกเนี่ยนะครับจะมีมูลค่าสูงถึง 35.3 ล้านล้านดอลลาร์ในปี 2563 นะครับ เพิ่มขึ้นสูงถึง 15%จากปี 2018 เลย อันนี้มันพอจะบอกคร่าวๆได้ว่าการลงทุนแบบ ESG เนี่ยมันก็มีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆด้วย เพราะว่าแต่ละบริษัทเนี่ยก็พร้อมที่จะเข้ามาลงทุนแบบ ESG เพื่อให้เรามีสิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมที่ดีขึ้นในอนาคตนะครับ ก็มันก็เลย lead ไปถึงพฤติกรรมองค์กรนะครับ มีการศึกษาโดย Harvard Business Review อีกเช่นกันนะครับ พบว่าบริษัทที่มีแนวปฏิบัติด้าน ESG ที่แข็งแกร่งเนี่ยจะมีแนวโน้ม แล้วก็มีส่วนร่วมความพึงพอใจของพนักงาน และความสัมพันธ์กับลูกค้าที่ดีกว่ารวมถึงมีศักยภาพด้านนวัตกรรมที่แข็งแกร่งกว่าด้วยนะครับ อันนี้ผมว่า make sense มาก ๆ เลย เพราะว่า ESG เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็เป็นเชิง innovation เป็นเชิงนวัตกรรมแบบหนึ่งนะครับ ที่ถ้าเกิดเราไม่มี innovation ไม่มีนวัตกรรมเนี่ยเราก็จะไม่สามารถสร้างผลิตภัณฑ์อย่างเช่นเม็ดพลาสติกที่สามารถที่จะย่อยสลายตามธรรมชาติได้ หรือว่าสามารถเอาไปรีไซเคิลหลาย ๆ ครั้งได้เนี่ยอันนี้มันเป็นมุมเรื่องนวัตกรรมล้วน ๆ เลยนะครับถัดจากพฤติกรรมองค์กรนะครับก็จะมีปัจจัยอย่างเช่นความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศนะครับต้องบอกว่ารายงานโดยคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลนะครับพบว่าผลกระทบทางการเงินนะครับจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยอาจจะสูงถึง 1.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีภายในปี 2060 นะครับถ้าวันนี้ เราไม่สนับสนุนธุรกิจ เราไม่ลงทุนในธุรกิจที่มี ESG สูงครับเราจะต้องไปจ่ายค่าซ่อมสภาพภูมิอากาศ แล้วก็ไปจ่ายค่าซ่อมชั้นบรรยากาศของโลกในอนาคตสูงถึง 1.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับก็ต้องบอกนะครับว่าสถิติเหล่านี้เนี่ยชี้ให้เห็นนะครับว่าการลงทุนแบบ ESG เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหาประสิทธิภาพในการสร้างผลตอบแทนในระยะยาวนะครับแล้วก็จากการสำรวจของ NYU หรือว่า New York University เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยพบว่านักลงทุนเนี่ย7ใน 10 คนเลยนะครับคิดว่าการลงทุนในหุ้นที่มี ESG สูงๆเนี่ยจะมีแนวโน้มให้ผลตอบแทนเป็นบวกในอนาคตครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งสำคัญที่ต้องทราบก่อนการลงทุน ESG เนี่ยคือมันก็การลงทุนใน ESG เนี่ยไม่เหมือนกันทุกๆ บริษัทนะครับแล้วก็ไม่มีการรับประกันด้วยนะครับว่าการลงทุน ESG ทั้งหมดเนี่ยจะทำงานได้ดีนะครับมันก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักลงทุนนะครับในการที่จะวิจัยหุ้นแต่ละตัวนะครับวิเคราะห์หุ้นแต่ละตัวให้รอบคอบนะครับแล้วก็ประเมินศักยภาพการลงทุน ESG เป็นรายตัวรายตัวไปนะครับเพื่อที่จะดูนะครับว่าการลงทุนแบบ ESG นั้นเนี่ยสอดคล้องกับเป้าหมายของตัวเราแล้วก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อมั่นในอนาคตหรือเปล่าครับ